ฮัลโหล test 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 โย่ test นิดนึงครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับ นอนครับนอน โอ้ดูใส่เสื้อมาอย่างนี้ ดูเลย จะให้นอนได้ไงเสื้อลายดอกเอาสดใส มาพร้อมกับหน้าตาอันเบิกบานนะฮะ คลิปกระตุกจัง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ มันหายกระตุกยังครับ ว่าจะเป็นที่ไอตัวแคทหน้าจอเนี่ยเลย ยังกระตุกอยู่ไหม ยังลองกดอะไรสักอย่างดู ทำไมในหน้าจอของผมมันไม่กระตุกอ่ะ คลิปกระตุกอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แต่ในนี้มันก็หมุนแบบหมุนติ้ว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 เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรนะเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยเนี่ย คือวันนี้เนี่ยผม ลองเชื่อม Steam เข้ากับคอมไงแล้วผมก็เล่นในโทรศัพท์แล้วไม่แน่ใจว่ามันกระตุกเพราะว่าผมไป เหมือนกับ เชื่อมโทรศัพท์ไหมไม่แน่ใจนะ ดูไม่ได้เลยเหรอ โอ้เสียดายเลยที่จริงผมคิดว่ามันน่าจะ stream ROV ดูนะมันกระตุกมากใช่ไหม แป๊บนึงเดี๋ยวแวบออกไปดูไอ้โน้นหน่อย แวบออกไปดู stream ผมหน่อย โอ้เสียดายเลยอ่ะ ทำไมมันกระตุกขนาดนี้ เพราะว่าผมต้องหาวิธีแก้ไขได้แหละหรือว่ากลับไป Rise of Kingdom เหมือนเดิมเหรอ แป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพื่อผมจะแก้ปัญหาได้แบบด่วนๆนะไม่แน่ใจน่าจะเป็นที่